สวัสดีค่ะครูเบียบค่ะ
สวัสดีค่ะครูน็อตค่ะ
สวัสดีค่ะครูยิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะครูเนยค่ะ
สวัสดีครับครูมวลครับ
วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะที่ถูกวิธีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าขยะมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ ขยะของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 ค่ะ ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ ขยะทั่วไปค่ะ ประเภทที่ 3 ขยะรีไซเคิลค่ะ ประเภทที่ 4 ขยะอันตรายค่ะ ขยะประเภทที่1นะคะคือขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนะคะ เด็กๆ ขยะนี้จะสามารถย่อยสลายได้นะคะ ก็จะเป็นพวกนะคะ ใบไม้ต่างๆนะคะ เศษอาหารนะคะ แล้วก็เปลือกผลไม้ต่างๆ ที่นักเรียนรับประทานแล้วนะคะ เราจะทิ้งลงในถังขยะสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ ขยะประเภทที่2นะคะ คือขยะทั่วไปนะคะนักเรียนนะคะ ซึ่งจะได้แก่ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ กล่องเศษวัสดุต่างๆ ที่นักเรียนใช้แล้วนะคะ ถุงขนมนะคะ ถุงพลาสติกต่างๆ ถุงมือที่ใช้แล้วนะคะ ทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงินนะคะ ขยะประเภทที่3นะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะนักเรียนนะคะ ก็จะได้แก่นะคะ กล่องกระดาษต่างๆนะคะ กระป๋องน้ำอัดลมค่ะ ขวดน้ำขวดนมต่างๆนะคะ แก้วน้ำพลาสติกนะคะ แล้วก็เศษเหล็กนะคะ เราสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ทิ้งลงในถังขยะสี เหลืองค่ะ ขยะประเภทที่4นะคะ ขยะอันตรายนะคะ ได้แก่พวกกระป๋องสีนะคะ ขวดหมึกนะคะ สเปรย์นะคะ ต่างๆนะคะขวดสเปรย์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขวดน้ำยานะคะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ หลอดไฟนะคะ ซึ่งเป็นขยะที่อันตรายนะคะ ควรเก็บให้มิดชิดนะคะ เราจะทิ้งลงในถังขยะสี แดงนะคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆว่าขยะของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ ขยะของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่1นะคะ ขยะอินทรีย์ในถังสีเขียวนะคะ ประเภทที่2นะคะ ขยะทั่วไปในถังสีน้ำเงินค่ะ ประเภทที่3นะคะ ขยะรีไซเคิลค่ะในถังสีเหลืองนะคะ ประเภทที่4คือขยะอันตรายในถังสีแดงค่ะนะคะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับการคัดแยกขยะแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราให้คัดแยกขยะให้ถูกวิธีนะคะ ถูกประเภทนะคะ เพื่อความสะอาดสวยงามของบ้านเมืองของเราค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ คุณครูทั้ง 5 ท่านนะคะ ขอลานักเรียนไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย